รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทุกข์ที่สุดแหละฮะมันก็คง5556เนี่ยนะฮะไอ้ความสัมพันธ์รัฐบาลเนี่ยบางทีมันก็มากระทบกระทั่งฐานะของแบงก์ชาติอยู่
อา เออ ใช่
นะฮะไอ้ครั้งที่จะหนักหนาเอาการอยู่เหมือนกันก็ที่รัฐบาลในแถวปี 55ออกกฎหมายว่าโดยอำนาจของครม.สามารถโอนทรัพย์สินทั้งหมดของ
อืม อืม
แบงก์ชาติออกไปได้ตัวเองอยู่ในใจ
เออ
คือเรื่องเสถียรภาพเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยเป็นอันที่ยังไงก็ถือว่าเป็นภารกิจหลักอยู่
อืม อืมอืม
5 ปีที่ผ่านมาในความจริงเราถูกแรงกระแทกเยอะนะฮะทั้งจากภายในและก็ภายนอกเนี่ย
ครับ อืม
แต่ว่าโดยรวมเนี่ยผมก็ยังเท่าที่ประเมินยังคิดว่าเสถียรภาพเศรษฐกิจมหภาคของประเทศไทยณวันนี้เนี่ยยังค่อนข้างมั่นคง
สนับสนุนโดย AIS ใช้ชีวิตได้มากกว่า
5 ปี ทำหลายอย่างที่ควรทำไม่ทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ มีอะไรที่ผิดพลาด บ้างไหมที่คนข้างนอกไม่รู้ นอกจากที่วิจารณ์กว้างๆเนี่ยมันมี misstep อะไรมันมีอะไรที่ก้าวผิดและเราถอยมาหรือว่า เราวิเคราะห์กันเองภายในแล้วว่าแม่เราไม่ควรพลาดเลยเรื่องนี้เราควรจะทำแต่เราทำไม่ทันบ้างหรือเราทำน้อยไปบ้าง
คือที่เป็นผิดพลาดใหญ่หลวงเนี่ยก็คิดว่าไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าพอมองย้อนหลังเนี่ยก็ยังก็มีความรู้สึกว่าเรื่องการประสานงานด้านนโยบายกับภาครัฐเนี่ย
อืม อืม
น่าจะทำได้ดีกว่า
อืม
ที่ปรากฏ <laughs> บางทีคนอื่นอาจจะนึกสนุก
ครับ
มาถามเราเรื่อยว่าเนี่ยไปค้านรัฐบาลเขาไปอะไรเขาเนี่ย
อา เออ อา
แต่ว่าพอมองอีกทีหนึ่งใต้จริงบางที
อืม
ถ้ามองว่าเขาเจตนาดี
เออหรือว่าเราสื่อสารกันไม่
แล้วก็กลายเป็นว่าเอ๊ะประเทศไทยน่าจะไปได้ดีกว่านี้
ได้ อา
นะมันรวมพลังกันมันได้ดีกว่า
อืม อือฮึ อือฮึ
ก็กลายเป็นมาแย้งกันแล้วโอ้มันเสียเวลากับไอ้เรื่องแย้งกันเนี่ย
เยอะไหม
เยอะมาก
เยอะมาก
เยอะมากเยอะมาก
อือฮึ อือฮึ
อย่างปี56เนี่ย โอ้จดหมายรัฐมนตรีคลังมาถึงที่นี่ เขียนกันแบบที่ในอดีตอาจจะไม่มีเลยนะเขียนกันโอ้เราก็ต้องเชิญประชุม
ใช่ พอเขียนมาเราก็ต้องประชุมแล้วก็ตอบไป
เขา แล้วก็ต้องตอบไปก็ต้องเขียนมาก็ต้องตอบไป
อะฮะ อะฮะ
บางทียาวเลยเวลาจะอธิบายเนี่ยมันก็ 5-6 หน้า
อือฮึ
บางทีเขาก็ไปเอาหน่วยราชการอะไรต่างๆมาเพื่อจะมา
อะฮะ อือฮึ
เหมือนกับว่ามาจูงใจเราว่าไอ้เราคิดผิด
อ่าครับ อ่าฮะ
ว่าหน่วยราชการอื่นเขาคิดอีกอย่าง
เออเออ
ก็ต้องไปประชุมกัน
เออ
แล้วก็โต้แย้งกันในสื่อเนี่ย
ใช่
มันในแง่ภาพของประเทศก็อาจจะบั่นทอนนะ
อืมอืม
ผมบางทียังเปรียบเปรยบอกว่าที่แบงก์ชาตินี่เราตั้งมา70กว่าปี
ครับ
เพื่อนบ้านเราอย่างเช่นสิงคโปร์นี่เขาตั้งมา40ปีนะแบงก์กลางเขาแล้วตอนที่เขาตั้งเนี่ยผู้บริหารที่นี่เนี่ยผมก็จะอาจจะรุ่นอาจารย์ป่วยเนี่ยก็เป็นที่ปรึกษา
อืม ใช่ อืม ครับ
ในการจัดตั้ง แต่เทียบเคียงเวลานี้เนี่ยโอ้รู้สึกว่าเขาทำงานเนี่ย
ได้เยอะกว่าเราเหรอเหรอเขา40 ปีเขาได้เยอะกว่าเรา70ปีเหรอ
มันก้าวไป มัน เขาก้าวเหมือนกับว่า
อืม
เอาเฉพาะสมัยปัจจุบันที่เขาทำอะไรต่างๆในเรื่องต่างๆเนี่ยเขาไปได้เร็ว
ครับ อืม
ได้รับแรงสนับสนุนจากรัฐบาลเนี่ย
อืม
ค่อนข้างดีรุดหน้า
อืม ครับ
เราเรียกว่ารุดหน้า
อืม
ไอ้พวกเรา มัน มีการ์ตูนเยอะสื่อเขียนเนี่ย
ครับมันงัดงัดงัดกันอย่างนี้
วาดรูปผมพายเรือไปทางวาดรูปรัฐมนตรีคลังพายเรือไปอีกทาง
<laughs>
การ์ตูนแบบนี้มีเยอะ
ครับ
ในช่วงนั้นเนี่ย
ใช่ใช่
มีเยอะเลยที่
อืมอืม
ชี้กันคนละทิศ
ใช่
แล้วเรามองประเทศไทยนี่เรา ก็สงสารประเทศไทย
คือ
อันนี้ก็เป็น
โอกาสที่เสียไป
โอกาสที่เสียไป
แต่ว่าการเมืองสิงคโปร์กับไทยก็แน่นอนไม่เหมือนกันอยู่แล้วเพราะว่าธนาคารกลางสิงคโปร์เนี่ยก็อยู่ใต้ ร่มเงาของการเมืองของรัฐบาลพอสมควร แต่ของไทยเราเนี่ยมันพยายามที่จะให้แบงก์ชาติกับการเมืองนั้นเนี่ยคานอำนาจซึ่งกันและกันว่างั้นเถอะเพื่อที่จะให้มีดุลทวงที่ถูกต้องมันก็จะเปรียบเทียบกันไม่ได้เพราะโครงสร้างการเมืองก็ต่างกันใช่ไหมครับ
ก็ แต่ไม่อยากมองให้เป็นข้ออ้าง
อืม
ผมไม่อยากให้มันมองเป็นข้ออ้างเพราะว่ามันคือมองย้อนกลับแน่นอนในส่วนของเราก็อาจจะมีบทบาทที่อาจจะ
อืม อืม
ส่งเสริมความสัมพันธ์นั้นๆให้มีประสิทธิผล
ครับ อืม
ดีกว่าท
อืม
ี่ ผ่านมา
อืม
นะครับ แน่นอนเขาก็องคาพยพก็อาจจะต่างกับเราอยู่บ้าง
ครับ
แต่เราก็สามารถทำในรูปแบบของเราในแบบที่อาจจะดีกว่า
อืม
<laughs> ดีกว่าที่เป็นอยู่อะ
<laughs> ที่เอามาปะทะกันนะ
ปะทะกันในหน้าหนังสือพิมพ์
เออ เออคือมันอาจจะมีทางอื่นที่ไม่ต้องปะทะกันแต่ก็ได้ผลเหมือนกันได้
อย่างนี้เป็นต้น ฮ่าฮ่า
แต่มันก็เป็นบุคลิกของผู้ว่าด้วยมั้ง
ไม่นะผมคิดว่าผม
ไม่ใช่เหรอความจริงบุคลิกผู้ว่าประสานนี่ค่อนข้างจะนิ่มนวลนะความจริงอ่ะไม่ใช่ประเภทที่ออกมาปะฉะดะนะ
ผมไม่ได้ไปก้าวร้าวแล้วก็ความจริงถ้ามองย้อนหลังกลับไปเนี่ยไอ้การที่เราคัดค้านในเรื่องสำคัญสำคัญที่ผ่านมาแต่ละเรื่องนี้ก็ไม่ได้ไปก้าวร้าวนะฮะก็พยายามอธิบายด้วยเหตุผล
เออ อืม เออ อืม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  อืม
อย่างครั้งที่จะลดดอกเบี้ยเนี่ยโอ้ผมก็ต้องใช้ความพยายามในการอธิบายเยอะเพราะว่า
อืม
เวลานั้นเนี่ยมันประเทศมันประสบปัญหาหลายด้าน
ใช่
คือช่วงนั้นเนี่ยมันเศรษฐกิจก็ค่อนข้างร้อนแรงนะฮะเติบโต
ใช่
6% กว่าแล้วก็สินเชื่ออุปโภคบริโภคขยายตัวตั้ง
อืมอืม
20 กว่าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แถมยังมีพวกนโยบายรัฐกระตุ้นนะเช่นรถคันแรกเอ่ย
อืม อืม
อะไรต่างๆสารพัดเนี่ย
ครับ
ความจริงเนี่ยมันก็เป็นด้านหนึ่งแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีเงินทุนต่างประเทศเนี่ยไหลเข้า
อืม อืม
แล้วก็ทำให้บาทแข็ง
ครับ
แล้วก็คนก็มองไปที่ไอ้เรื่องอัตราแลกอัตราดอกเบี้ยเนี่ย
อืม ดอกเบี้ยอืม
แล้วก็อยากใช้ไอ้ตัวอัตราดอกเบี้ยเนี่ยเพื่อหลายๆวัตถุประสงค์
ครับ
ก็ต้องอธิบายเยอะเหมือนกันว่ามัน
อืม
เครื่องมือมันอันเดียวแต่ไปหวังให้มันทำงานตั้งหลายด้าน
อืม ไม่ได้
มันยาก
อืม
แต่ว่าไอ้การอธิบายอย่างนี้เนี่ยมันก็ ต้องใช้ความพยายามใช้ความอดทนอยู่แต่ก็
ใช่
ถ้าจะพูดว่าได้ทำอะไรก็คือ พยายามอธิบาย
แล้วผมก็เชื่อว่าช่วงนั้นที่คุณประสานมาอธิบายเนี่ยมันได้ผลอย่างน้อยสุดเป็นสำหรับคนทั่วไปได้เข้าใจอะไรมากขึ้นแทนที่จะเป็นเรื่องเฉพาะเรื่องเทคนิคกันระหว่างการเมืองกับแบงก์ชาติเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่คนทั่วไปอ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรอ
ฮะ ฮะ ค่ะ ฮะ
อ๋อมันจะได้เข้าใจ
ฮะ
อย่างน้อยสุดเนี่ยเหมือนกับคุณประสานก็เป็นครูที่อธิบายเรื่องเหล่านี้ให้ฟังว่ามันเป็นอย่างนี้นะ1
ค่ะ
2 3 4จะถูกหรือผิดก็มีคนมาแย้งได้แต่เพียงอย่างน้อยสุดคุณประสานวิเคราะห์ตามเหตุผลดังต่อไปนี้
ค่ะ ค่ะ ครับครับ
ซึ่งแน่นอนทางรัฐบาลที่มองอีกอย่างหนึ่งเขาก็ออกมาด้วยเหตุผล
อืม
ซึ่งก็ทั้งสองฝ่ายนี่สาธารณชนก็ได้ฟัง
ครับ
อืม
ครับนะครับ อันนี้ก็เป็นอันนั้นที่ไปตอบคำถามคุณ Suthichai นะฮะว่าก็ถ้าจะมองย้อนกลับมันมีอะไรที่เราปรับปรุงได้
อืม อืม
แม้จะไม่ใช่ misstep แต่ว่า
อืม
ก็ยังคิดว่าอันนั้นเป็นอันที่ยัง underperform
อืมอืม
ในแง่ที่ น่าจะทำให้ประเทศได้ไปได้ดีกว่านี้
อืม อาวุธอันหนึ่งของแบงก์ชาติคือเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนด้วยเนี่ยช่วงหลังที่เงินบาทอ่อนไปเยอะๆเนี่ย แบงก์ชาติได้เข้าไปแทรกแซงมากน้อยแค่ไหนยังไง
คือแนวเนี้ยความจริงเราก็ได้บอก สาธารณชนว่า
อืม
คือไอ้การดำเนินนโยบายการเงินของเราเนี่ย
อืม
คือเนื่องจากว่าเราต้องยังคิดว่าจำเป็นที่ต้องให้เงินทุนเคลื่อนย้ายเข้าออกประเทศได้ค่อนข้างเสรีหน่อยเพื่อ
ครับ
ส่งเสริมการลงทุน
อืม
การค้าอะไรต่างๆ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างดอกเบี้ยกับอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ย
อืม
เราต้องเลือกอันใดอันหนึ่งที่จะเป็นตัวชูโรง
อืม
ซึ่งก็10 กว่าปีมาแล้วเราก็บอกว่าเลือกเราใช้เลือกดอกเบี้ย
ดอกเบี้ยอืมอืม
นะฮะ ตามทฤษฎีเนี่ยไอ้ตัวอัตราแลกเปลี่ยนก็จะเป็นไปตามกลไกตลาด
อืม
ยกเว้นว่าถ้ามันระยะสั้นช่วงใดช่วงหนึ่งมันผันผวนมากๆเนี่ยเราก็ อาจจะเข้าประคับประคองแทรกแซงในตลาดบ้าง
อืม อืม
เช่นถ้าบาทอ่อนไป
อืม
ก็อาจจะ <coughs> เข้าไป ถ้าบาทอ่อนคือดอลลาร์แข็งเนี่ยเราก็ต้องขายดอลลาร์
ครับ อืม
หรือในทิศกลับกันนะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นแนว แต่ว่าระยะหลังเนี่ยมันก็ทำให้พวกเราชวนคิดและก็เป็นความท้าทายอยู่ค่อนข้างมากเหตุเนี่ยสาเหตุสำคัญเพราะว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันซบเซา
อืม ใช่
แล้วก็ เศรษฐกิจใหญ่ๆเช่นอเมริกายุโรปญี่ปุ่นเนี่ยไปดำเนินนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายเต็มที่
อืม ครับ
ดอกเบี้ยศูนย์ติดดิน
ใช่
นะฮะดอกเบี้ยของเราลงมาดอกเบี้ยนโยบายลงมาถึง 1.5 ลดไปมากกว่านี้เนี่ยมันก็อาจจะไม่ส่งผ่านไปเท่าไหร่
อืม อืม
ส่วนอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ย อันก็อาจจะมีผลต่อเศรษฐกิจใน ภาคธุรกิจต่างๆแตกต่างกันไป
ใช่ ครับ
มากบ้างน้อยบ้างดี ทิศเดียวกันบ้าง
อืม
ต่างทิศกันบ้าง แต่โดยหลักเนี่ยการสร้างความสัมพันธ์หรือพยายามสร้างความสัมพันธ์ระหว่างอัตราแลกเปลี่ยนกับธุรกิจหรือ
อืม
กิจกรรมทางเศรษฐกิจมันจะยากกว่าเรื่องดอกเบี้ย
ครับ
ยากกว่าเยอะ
อืม
ยากกว่าเยอะ
อืม
เราก็พยายาม ดูแล
อืม
นะฮะดูแลให้ ไม่เป็นอุปสรรคต่อการฟื้นตัว
อืม
แนวบางอย่างก็คือเช่นเราก็ดูพวกคู่ค้าคู่แข่งของเรา
ครับอืม
ว่าของเราเสียเปรียบเขาไหม
อืมอืม
อย่าให้อัตราแลกเปลี่ยนอยู่ในฐานะที่เสียเปรียบเขาจนเกินไป
อืม อืม
แนว ภายในของเราก็ดูว่าพื้นฐานต่างๆมันไอตัวนี้มันสอดคล้องไหม
ครับ
นะฮะ ก็ค่อนข้างผมคิดว่าค่อนข้างจะผสมผสาน
อืม
ยืดหยุ่น
อืม
แต่ที่สำคัญก็คือจะต้องมีหลักธรรมาภิบาลโปร่งใสให้ตลาดเขาไม่รู้สึกว่าเราเล่นกลอะไรที่ทำให้เกิดเขาแปลกใจอะไรเงี้ย
ไม่มี
ไม่มีเราพยายามไม่ไปทำไอ้เรื่องที่ไปสร้างความแปลกใจ
ฉะนั้นการประคับประคองนี่ให้มันตามกระแสมากกว่าที่จะไปเปรี้ยงออกไปทางใดทางหนึ่ง
ให้กับ เราไม่ฝืนทิศทางนะฮะเพราะว่าเราก็บอกว่าเรื่องนี้ก็ให้เป็นไปตามกลไกตลาดแต่ว่าแน่นอนไอ้คำว่ากลไกตลาดเวลานี้เนี่ยมันก็ต้อง
อืม อืม
เหมือนกับต้อง <laughs> กำกับดูแลนิดว่าเพราะว่า
ใช่ใช่
ไอ้โลกภายนอกเนี่ยบางทีมันมาแบบแปลกๆอย่างเช่นในจีนเมื่อเดือนที่แล้วฮะเดือนสิงหา
มันผันผวน อืม
เขาบอกว่าเขาจะปล่อยให้เงินหยวนเนี่ยเป็นไปตามกลไกตลาดมากขึ้นแต่ก่อนที่จะเป็นอย่างนั้น
อืม
<laughs> เขาถือโอกาสปรับให้เข้าที่ก่อนก็แปลว่า 3วันเนี่ยอ่อนไปอย่างมีนัยสำคัญ
โอ้โห อย่างแรงเลยนั่นน่ะ
มันก็ทำให้ภูมิภาคนี้มันก็ปั่นป่วนไปด้วย
ไอเราตกใจไหม
แปลกใจนะเราแปลกใจเพราะว่าเขาวันแรกกำหนดก็ยังพอเข้าใจ
แปลกใจ อืม
วันที่2เอาอีกวันที่3เอาอีกไอ้นี่ก็
อ่าฮะ
เป็นหน้าที่เราก็ตอนนั้นก็จะต้องเข้าดูแลบ้างเพื่อ
อืม อืม
ไม่ให้เกิดไอ้การเปลี่ยนแปลงนี่มันฉับพลันจนกระทั่งธุรกิจเขาปรับตัวไม่ทัน
ใช่ครับ
นะ เราก็โชคดีที่มี
อืม
เงินสำรองระหว่างประเทศที
อืม่
เพียงพอที่จะทำให้เราทำงานนี้ได้
ครับ อืม อีกไม่กี่วันก็จะหมดสภาพการเป็นผู้ว่าแบงค์ชาติ
ช่วงหน้า
ห่วงอะไรที่สุด เมื่อตัวเอง ไม่ต้องรับผิดชอบแต่ตัวเองก็ยังเป็นคนไทยคนหนึ่งที่ติดตามข่าวสาร บ้านเมืองนี้ห่วงอะไรที่สุด
สนับสนุนโดย AIS ใช้ชีวิตได้มากกว่า
นี่คือเรือนแพใช่ไหมครับที่เรียกเนี่ยของแบงก์ชาติเนี่ย
ครับ
มีประวัติ ของ ประเทศกับห้องนี้มีมากเลยนะครับ
เรือนแพหรือเรือนมัจฉา
อืม
ก่อนหน้าปี 40 เนี่ยความจริงอันนี้ก็เป็นที่ซึ่งใช้ต้อนรับอาคันตุกะ
อืม
สำคัญของประเทศเช่น ควีนอลิซาเบธที่ 2ประธานาธิบดีจางจื้อหมิน
อืม
เหตุก็เพราะว่าตรงนั้นมีระเบียงเนี่ย
ครับ
ซึ่งมองไปที่แม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
แล้วถ้าเรามี พระพิธี พระยุตาทางชลมาก
ใช่แต่ชนมาก
มีเรือ
ใช่
เขาก็จะตั้งกระบวน
อ๋อแล้วดูจะ
อยู่ข้างหน้านี้เลยต้งกระบวนอยู่ข้างหน้า
อ๋อั ครับอืม
60 กว่าลำ
ครับ
เพื่อไปทางทิศไปทางวัดอรุณนะฮะอันนั้นก็เป็น
อืม
นั่นก็เป็นนัยยะอันหนึ่ง
ครับ
ส่วนในนัยยะหนึ่งเมื่อช่วง 2540 ซึ่งเรามีวิกฤตเศรษฐกิจ
ที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยนะ
ครั้งใหญ่
อืม
ที่ห้องนี้ก็ใช้ประชุมปรึกษาหารือ ผู้มีอำนาจ
<laughs> ผู้มีอำนาจ
ในการตัดสินใจอยู่
ครับอืม
ใช้อยู่แล้วรวมกระทั่งหลังวิกฤตเศรษฐกิจ 40 ด้วย
อืม
ผมเองก็มีประสบการณ์เล็กๆน้อยๆวัน
ครับ
ที่ 29 มิถุนายน 2540 ซึ่งเป็นวันอาทิตย์
ครับ
บ่ายวันอาทิตย์ก็นั่งประชุมที่นี่มีทั้งรัฐมนตรีคลังผู้ว่าแบงค์ชาติ
อืม ครับ
ผู้บริหาร ระดับสูงของหน่วยงานที่ดูแล ตลาดหลักทรัพย์
อืม
วันนั้นก็รู้สึกแปลกใจที่มีโจทย์ให้ดูว่าเอ๊ะวันรุ่งขึ้นกับวันจันทร์ที่ 30 มิถุนายนเนี่ย
ครับ
เราควรจะปิดตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือไม่ปิดการซื้อขายหุ้น
อ่า ตอนนั้นคุณประสานเป็น
เป็นรอง เลขาธิการ กลต.
กลต
ผมอยู่กลต.นะ
ครับ
อันที่ยังจำความได้ว่าก็ยังงงๆก็ยังให้ความเห็นว่าเอ๊ะทำไมถึงจะต้องไปปิดตลาดหลักทรัพย์วันจันทร์ที่ 30 มิถุนายน
อ่า ครับ
มาเอาตอนหลังเพิ่งทราบว่าพอ 30 มิถุนายนก็จะเป็น 1 กรกฎาคม
ใช่
1 กรกฎาคมเนี่ยคือวันหยุดธนาคาร
อืม
แล้วความจริง ดึกของ 30 มิถุนาต่อเช้าตรู่ของ
วันที่หนึ่ง
1 กรกฎาคมเนี่ยก็ในปี 40 เนี่ย
ครับ
ก็มีการประกาศการตัดสินใจแล้วก็ประกาศที่จะ
อืม
ลอยตัวค่าเงินบาท
ใช่
ซึ่งประมาณย้อนหลังก็พอเข้าใจว่า คงจะเป็นห่วงกันคนที่ตั้งโจทย์อันนั้นก็คงเป็นห่วงว่าพอลอยตัวค่าเงินบาทเนี่ยธุรกิจที่มีหนี้ต่างประเทศเนี่ยก็คงจะประสบกับการขาดทุนค่อนข้างมาก
อืม อืม
แล้ว ธุรกิจเหล่านี้ก็คง เป็นลูกค้า
ใช่
ของธนาคารพาณิชย์
เออ
ซึ่งก็แปลว่า คงได้รับผลกระทบ
ใช่
ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นนะฮะพอ2 กรกฎาคมนี้ก็
ก็ลอยตัวไปเลย
ราคาหุ้นก็
ราคาหุ้นเงินบาทไป50กว่าบาท
ตก เงินบาทไป
แต่วันที่ 29มิถุนายนนี่
อันนั้น
เรียกประชุม หัวข้ออะไรเพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีการประกาศลดค่าเงินบาท
ก็คงเป็นการปรึกษาหารือกันเรื่องอื่นด้วยนะฮะเรื่องอื่นเพราะว่า
ครับ
อย่าลืมว่าตอนก่อน 29 มิถุนายนเนี่ยมันมีเหตุอื่นๆในตลาดการเงินของเราเนี่ย
อืม
เริ่มแสดงอาการ
อืม
บ้างแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นการประชุมปรึกษาหารือเสาร์อาทิตย์หรือกลางคืนของผู้รับผิดชอบทางนโยบายในช่วงเวลานั้นเนี่ยต้องถือว่าเป็นเรื่องปกติ
<laughs> คือมันมี
ตั้งแต่ต้นปี 40 ไล่มาจนถึง 2 กรกฎาคมถ้าเราจำได้ตอนนั้นก็มีความพยายามที่
อืม
อยากจะหาคนมาช่วยกู้สถานการณ์ของสถาบันการเงินขนาดใหญ่บางแห่ง
อืม ใช่อืม
เป็นข่าวแพรมๆออกมาอยู่เป็นระยะระยะ
อืม แต่ที่คุณ ประสานไม่ได้เฉลียวใจเลยใช่ไหมว่าอีก2วันต่อมาหลังจากประชุมวันที่29มิถุนายนแล้วจะเกิดเรื่องใหญ่
ตอนนั้นไม่เฉลียวใจเพราะว่าผมอยู่ห่างไกลจากเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ
อืมอืม
ไม่คิด
อืม
แต่ก็พอนั้นก็มองย้อนกลับว่าอ๋อเข้าใจว่าทำไมก็ถึง
อ๋อ
รู้สึกว่า เครียด
อืมอืมอืม
มีการปรึกษาอะไรกันแล้วรู้สึกว่าเครียด
อ่า
แสดงว่าสำหรับผู้รับผิดชอบบางท่านเนี่ยในใจเนี่ย
ครับคิดอยู่แล้ว
คิดอยู่ละ
อืมอืม
เพียงแต่ พูดไม่ได้
อืมอืม
พูดกับคนอื่นไม่ได้
อืม
อันนี้ก็เป็นทุกข์ของท่านแบบนึง
ใช่
คือจะไปแชร์ไอ้ความกังวลของท่านกับคนอื่นในวงกว้างไม่ได้
อืม ห้องนี้นอกจากเหตุการณ์วันนั้นก็ยังใช้สำหรับการลงนามในเอกสารสำคัญสำคัญเยอะ
อีกเยอะเลยฮะผมเข้าใจว่า หลังจากนั้นเองเนี่ยที่เราพอประเทศเข้าสู่ความช่วยเหลือของ IMF กองทุนการเงินระหว่างประเทศเนี่ยก็ได้ใช้ที่นี่เป็น
ครับ อันนี้นะห้องนี้นะ
ที่ซึ่งจะทำอะไรหลายอย่างเหมือน กัน
Letter of Intent ทั้งหลาย <laughs> LOI ทั้งหลาย
<laughs> การปรึกษาหารืออะไรต่างๆนะฮะใช้ที่ห้องนี้เยอะ
อ่า ครับ
แต่ว่าในช่วง 5 ปีนี้ก็ส่วนใหญ่ผมใช้เป็น <laughs> ห้องรับแขก
นี่นะครับ
รับประทานอาหารกลางวันรับประทานอาหารเย็น
เพราะวิวสวยครับแล้วก็ได้บรรยากาศที่
ฮะ ครับ
มองออกไปข้างนอกเห็นแม่น้ำ
แล้วรู้สึกเป็นบ้าน
เป็นมีความรู้สึก
โดยเฉพาะมีแขกจากต่างประเทศมานี่ก็จะรู้สึกเป็นบ้าน
อืม อืม
ความจริงมีห้องสวยๆในวังแต่ว่าผมชอบที่เรือนแพนี้เพราะเวลา
ครับ ครับอืม
เลี้ยงแขกก็จะมีความรู้สึกว่าเป็นบ้าน
ใช่ครับ อีกไม่กี่วันก็จะหมดสภาพการเป็นผู้ว่าแบงค์ชาติ ห่วงอะไรที่สุด เมื่อตัวเอง ไม่ต้องรับผิดชอบแต่ตัวเองก็ยังเป็นคนไทยคนหนึ่งที่ติดตามข่าวสาร บ้านเมืองนี้ห่วงอะไรที่สุด3เรื่องที่ถ้าคุณประสานจะสามารถบอกได้ว่า ความที่มาอยู่ใน5 ปีก็มีข้อมูลมีบทวิเคราะห์และในฐานะที่เป็น คนที่ติดตามเหตุการณ์เศรษฐกิจโลกด้วยของไทยด้วย อะไร
ผมว่าเรื่องที่หนึ่งก็เรื่องการเมืองเมืองไทยนะ
อืมอืม
คือประสบการณ์ผมทำงานมา5 ปีนี้ก็เป็นห่วงว่าตัวเนี้ยมันเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศแล้วก็
ครับ
ดูเหมือนจะเป็นต้มถ่วง
อืม
เราแม้ว่าเราจะพยายามทำอะไรสารพัดหลายอย่างเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
อืม
มันเป็นตัวถ่วงอยู่
ครับ
อย่างที่ผมยกตัวอย่างผม เป็นหนึ่งผู้ว่า5 ปี
ครับ
ต้องทำงานกับ3รัฐบาล
อืม
5รัฐมนตรีคลังก็แสดงถึง ความไม่ต่อเนื่อง
ครับอืมอืม
ในระดับการเมือง
ครับ
แล้วก็แถมประสบการณ์เล็กๆน้อยๆที่คุยกัน <laughs> ก่อนหน้านี้ก็จะเห็นว่าเป็นประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีนักในเชิงแนวคิดกับวิธีทำงานของทางฝ่ายการเมือง
อืมใช่ อืม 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 ครับอืม
นะครับ ทีนี้ ไอ้ที่ซ้ำร้ายก็คือว่าเวลานี้บรรยากาศโดยรวมในประเทศเนี่ยมันเกิดความไม่เชื่อถือนักการเมือง
อืม
หรือภาษาอังกฤษว่า mistrust
อืม
ทั้งหมดมันคือ mistrust
อืม
แล้วผมอยู่ในวงการเนี่ยเวลาจะตั้งองค์กรใหม่อย่างเช่นจะทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องปฏิรูปรัฐวิสาหกิจ
ครับ
หรือเพื่อนฝูงที่ไปยกร่างรัฐธรรมนูญ
อืม
อะไรเนี่ย คล้ายๆเวลานี้ทุกคนเนี่ยมันหัวใจมันก็คือจะทำยังไงที่จะกันนักการเมืองที่จะป้องกันนักการเมือง
ใช่ อืม
แล้วกลายเป็นว่ากลไกพวกนี้พอสร้างขึ้นมามันเลย มันรุ่มร่าม
ครับ
เสียเวลาเสียต้นทุน
อืม อืม
ทำให้ขัดแย้ง
ครับอืม
คือลองนึกภาพใหม่ว่าถ้าจุดเริ่มต้นของการเมืองเนี่ยดี
ครับ
ไอ้อื่นๆเนี่ยมันจะเรียบง่าย
อืม
ทำงานก็เร็วกลไกก็ไม่ต้องซับซ้อน
ใช่
เวลานี้เป็น มีปัญหาสหกรณ์ออมทรัพย์ก็คิดตั้งองค์กรใหม่จะกัน
อืม
ปฏิรูปรัฐวิสาหกิจก็จะกันนักการเมือง
คือคิดยังไงถึงกันไม่ให้นักการเมืองเข้ามาแทรกแซงใช่ไหม
จะกันนักการเมืองแทรกแซง ครับพอคิดไปคิดมามันจะเป็นวงกลม
ทีนี้ <laughs> ใช่
เอ๊ะแล้วเสร็จแล้วเราคือใคร
อ่าฮะ
เราคือใคร
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วเราไปกันคนที่เขาได้รับเลือกจากประชาชนอย่างไร
เออ
แล้วเราไปเอาอำนาจจากไหน
อืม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 
อย่างนี้เป็นต้นนะฮะอันนี้ก็ถ้าตอบคำถามคุณ Suthichai ก็คือหนึ่งผมว่าอันนี้เป็นห่วงมาก
อืม
แล้วก็ดูเหมือนว่ายังไม่ค่อยเห็น แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์
ไม่เห็นแม้กระทั่งสิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้หลังจากปฏิวัติรัฐประหารมีการตั้งสนชมีการ
ยังไม่เห็น ไม่เห็นนะไม่เห็นก็
ตั้ง
ยังเพื่อนฝูงที่ร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็เชิญเข้ามาอธิบายไอ้สูตรตามร่างที่ถูกคว่ำไปเนี่ย
ครับ อืม
โอ้ตายจริงก็คือว่าเป้าหมายก็คือทำให้ทางภาคการเมืองก็อ่อนแอหน่อยแล้วโดยบอกว่าก็เอาอ่อนแอปรองดองก่อนแล้วก็วันหน้าค่อยปรองดองเสร็จแล้วค่อยเข้มแข็งแต่กลายเป็นว่ามันก็เลยกลายเป็นวงกลมไปมันทำนั่นน่าเสียดายแล้วก็พอความรัฐธรรมนูญคราวนี้เราก็ยังไม่เห็นแล้วล่ะว่าไอ้กติกาใหญ่อันนี้เราตกลงจะหน้าตามันจะเป็นยังไง
อืม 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 ใช่อืม ครับ อืม อืมอืมอืม
นะอันนี้ ก็เป็นห่วง
ฉะนั้นไม่เห็นว่าโรดแมพอันนี้จะนำไปสู่การที่จะมีการเมืองที่มีเสถียรภาพการเมืองที่จะ ส่งเสริมให้เราพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจทางด้านต่อไป
ยังไม่เห็นนะฮะ
อืม
ยังไม่เห็นนะ
อืมอืม
บางทีผมยังพูดเล่นๆว่าเอ๊ะทำไมนะในช่วงเวลานี้เนี่ยพวกนักการเมืองที่เขาได้รับการเลือกตั้งที่ก็หวังดีเนี่ย
อืม
ทำไมเขาไม่มาพูดอธิบายให้เราฟังหน่อยว่ามันมีข้อเป็นห่วงของประชาชน
อืม
ที่เขาเป็นห่วง1 2 3 4อะไรแล้วเขาจะหาทางแก้ไขยังไง
อืม อ่า
คือถ้าเขาพูดเนี่ยเขาน่าจะได้รับแรงสนับสนุนพอควร
คือนักการเมืองต้องมาบอกนะว่าที่คุณไม่เชื่อเนี่ยมันไม่จริงนะมันคุณต้องเชื่อพวกเรานะนักการเมืองที่ดีอย่างนี้นะ
เขามี ผมคิดว่ามันเป็นจังหวะเหมาะที่เขาจะควรจะทำหน้าที่นี้แล้วก็ในทุกวงการมันก็มีทั้งคนดีกับคนไม่ดีนะ
อืมอืม อืม ครับอืม
แล้วก็หวังว่าพวกที่เขาดีมีเจตนาดีเนี่ยควรจะทำตรงเนี้ย
อืม อืม
เข้ามาแล้วผมคิดว่าไอ้ตัวนี้มันอาจจะเป็นตัวที่ให้ความหวังอยู่บ้าง
ใช่
ส่วนระบบที่เป็นวงกลมเนี่ยเขียนยังไงเพื่อจะกันเขาเนี่ย
อืม มันก็ จะวนกลับมา
มันวกแล้วรุ่มร่าม
ฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบเป็นทีมฟุตบอลอย่างที่คุณประสานเปรียบเทียบเนี่ย ไอ้กองกลางคือรัฐบาลคือการเมืองเนี่ยมันก็อ่อนตลอดเวลาสิถ้ากองหน้าเป็นเอกชนกองกลางคือรัฐบาลหรือการเมืองเนี่ยกองหลังเนี่ยสมมติเป็นแบงก์ชาติเนี่ย หน้าข้างหน้าแข็งข้างหลังแข็งกองกลางมันก็จะอ่อนตลอดเวลาสิ
เวลานี้ไม่ใช่อ่อนแอนะมันบาดเจ็บนะ
เออ
กองกลางตอนนี้บาดเจ็บ
อืม
ก็เหตุว่าอย่างเช่นรัฐประหารนี่ก็ถือว่าบาดเจ็บใช่ไหมครับ
อืม ใช่
การที่ ยังกลับมาเป็นปกติแบบที่เรามองเห็นเป็นแนวโน้มระยะปานกลางระยะยาวก็ยังไม่เห็นนะ
อืม
ก็แสดงว่ายังบาดเจ็บ
อืมอืม
ยังบาดเจ็บอยู่
อืม
ที่เราเห็นก็เป็นแต่เรื่องประคับประคองชั่วคราว
ครับอืม
ให้ทำงานเป็น
อืม
นั่นแต่โจทย์บ้านเมืองเวลานี้เนี่ยมันถาโถมเข้ามาเยอะแล้วก็โจทย์บางอันเนี่ยมันต้องใช้เวลากว่าจะแก้ไขแต่จุดเริ่มต้นก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นก่อนว่า
อืม
เริ่มต้นทำไปเนี่ย
ครับ
แล้วมันยังสานต่อได้ไอ้ตรงเนี้ยซึ่งมันก็จะพันไปหลายเรื่องนะครับไม่ใช่เฉพาะเรื่องบริหารราชการแผ่นดินมันหมายถึงธุรกิจที่ลงทุนเนี่ยว่าเวลานี้เราก็ขาดการลงทุน
อืม อืม ใช่
ภาคเอกชนเวลานี้ ขาดไปเยอะ
อืม
คนลงทุนเนี่ยเขาก็ต้องคิดอะ <laughs> ว่ากว่าจะได้เงินคืนมัน5 ปี 10 ปีเนี่ย
ใช่
ฉันกำลัง ต้องติดต่อสัมพันธ์กับ รัฐบาลอย่างไรอย่างนี้เป็นต้นหรือนโยบาย
อืม
ของรัฐบาลเป็นอย่างไร
อืม
อันนี้ก็จะทำให้ผมคิดว่าหลายเรื่องที่เราคิดเนี่ย มันอาจจะไม่มีพลังที่จะเคลื่อนไปได้มาก
อืม
ไม่มากนะ
นั่นคือข้อที่หนึ่งละที่ เป็นห่วงกังวลที่สุด การเมืองข้อสอง
ข้อ2เนี่ยมันก็ค่อนมาทาง ศักยภาพเศรษฐกิจ ของเราเนี่ยซึ่งเวลานี้มัน <laughs> นี่กองหน้าแล้วผู้
ครับ
กองหน้าเนี่ยกองหน้าก็ ไม่ได้ฝึกซ้อม
ความสามารถในการแข่งขัน
ไม่ได้ฝึกซ้อม
อืม
ไม่ได้ฝึกซ้อมจึงทำให้หลายอย่างของเรามันตกเทรนด์
อืม
ตกเทรนด์แล้วเราก็เหมือนกับคนที่ ปล่อยตัว
อืมอืม
อ้วน
อืม
<laughs> ไม่ทะมัดทะแมงอ่ะ
อืม
เช่นเดี๋ยวนี้เขามองมาเขามองไปมองมาโอ้มาไทยทำไมแต่ไปเวียดนามถูกกว่า
อืม ไปเวียดนามไปอินโดนีเซีย
อะไรอย่างเงี้ยถูกกว่าแล้วก็เทคโนโลยี
อืม
นวัตกรรม innovation ต่างๆแล้วก็
อืมอืมอืม
อันนี้ก็จะโยงกับเรื่องซึ่งเป็นพื้นฐานของเราแล้วก็พูดแล้วพูดอีกจนกระทั่งความจริงผมไม่อยากพูดคือเรื่อง คุณภาพการศึกษาของเรา
ครับ
กำลังแรงงานของเราที่จะ
อืม
สามารถเข้ากับ แนวโน้มใหม่
อืม
แหมเรื่องพวกนี้
แต่
เรื่องการศึกษาเรื่อง
ว่าไม่พูดก็ไม่ได้เพราะนี่คือสาเหตุจริงๆ เพราะว่าถ้าคุณภาพการศึกษาไม่ไปไม่ดีขึ้นเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็จะมีผลกระทบถึงแม้กระทั่งการเมืองที่คุณประสารพูดถึงนะ
ครับ
ถ้าการศึกษาของคนไทยทั่วไปมันไม่ดีขึ้น
อืม
มันจะไม่ทำให้การเมืองดีขึ้นได้ ถ้าเราชี้เห็นอันตรายข้างหน้าล่ะว่าถ้าเรายัง
ติดตามต่อสัปดาห์หน้า
ทำอย่างนี้คือเราไม่รู้สึก อุณหภูมิมันร้อนขึ้นทีละนิดทีละนิดเนี่ยแต่มันจะถึงจุดเดือด
อันนี้เราก็พยายามนะแต่ว่าผมยังรู้สึกว่ามันยังไม่เข้าถึงมันยังไม่สะใจมันยังไม่สามารถทำให้คนกระตุกได้
อืม